โอ้โหตรงนี้ว่า ตอนแรกไม่ได้เอาอะไรมา
อ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ยอดใหญ่เลยนะ
วันนี้เราได้มีโอกาสเอารถไถนะครับมาปรับที่ดินที่คลอง8นะครับ มาปรับเคลียริ่งหญ้านะครับ เพราะว่าหญ้ารกนะครับ นี้แปลงของเรานะครับบรรยากาศตรงนี้นะครับมีฝั่งตรงข้ามแปลงที่ดินนะครับ ก็จะเป็นประมาณบ้านสวนนะครับ บรรยากาศดีนะครับ จุดเด่นๆนะครับ จุด เด่นๆก็คือแปลงที่ดินของเรานะครับ อยู่ตรงข้ามกับร่องสวนนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นบ้านสวนนี่เป็นร่องสวนนะครับฝั่งตรงข้ามแปลงที่ดินนะครับ ซึ่งแปลงที่ดินตอนนี้เราได้เอารถไถนะครับมาปรับดัน หญ้าออกนะครับ เพื่อที่จะ สามารถมองเห็นเขตแดนของเรานะครับ อันนี้แปลงที่ดินของเรานะครับ อันนี้มีแปลงขนาด 133 ตารางวานะครับ ซึ่งมีอยู่ 3 แปลงนะครับ แต่ว่ารถไถตัวนี้ก็มาดันได้เฉพาะตรงหญ้านะครับ แต่ว่าตัวนี้จะมีต้นสะเดานะครับ แล้วก็ว่าจะ ดันแล้วก็ตัดแต่งกิ่งต้นสะเดาออกด้วยนะครับ ก็ สงสัยต้องเอารถแมคโครมาเพิ่มนะครับ เพราะว่า รถไถก็ดันเฉพาะตรงหญ้านะครับนี่ครับบรรยากาศรอบๆแปลงที่ดินนะครับ เดี๋ยวเราเอารถแมคโครมาดันอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ
นี่ครับ ตอนนี้เอารถแมคโครมาดันดินนะครับ นี่ บรรยากาศบ้านสวนนะครับแถวนี้ น้ำไม่ท่วมนะครับ น้ำเยอะน้ำดีนะครับ ตรงนี้ ฝั่งตรงข้ามก็ธรรมชาติเลยครับ อันนี้เขาก็จะปล่อยปลา ปล่อยพวกปลานิลปลาตะเพียนนะ ที่ของเราปกติจะเป็นที่นาเก่านะครับ อันนี้ก็จะมีน้ำตื้นๆนะครับจะเป็นดิน เข้าไปข้างในก็จะเป็นบ้าน อันนี้เป็นบ้านสวน สวยๆ ด้านหลังนะครับเป็น ร่องสวนนะครับ แล้วก็ทำ ปลูกข้าวนะครับ อันนี้ด้านหลังเขาก็จะทำเป็นร่องแล้วก็ปลูก เป็นมะพร้าวนะครับ แล้วก็มีขนุน ตรงนั้นน่าจะไม่น่าใช่ต้นสัก ไม่แน่ใจต้นอะไร อันนี้มีอยู่3ล็อกนะครับ ล็อกที่1ไอ้ตรง จากห้องน้ำมานะครับจะซื้อไปแล้วนะครับ ตรงนั้น หน้ากว้างก็ 14.5 เมตร สวยๆนะครับ แปลงนี้ ธรรมชาตินะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ แล้วก็ลมพัดเย็นสบายนะครับ บรรยากาศดีนะครับ อันนี้เหมาะเป็นบ้านสวนนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็เอารถ10ล้อนะครับมาถมดินนะครับ ก็ ถมหน้าแปลงที่ดินนะครับ ที่เชื่อมระหว่างถนนกับแปลงที่ดินของเรานะครับ ว่าตอนแรกก็จะมีคลองนะครับคลองสมัยโบราณนะครับ ซึ่งหน้า แปลงที่ดินนะครับ ก็เป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ ที่กันถนนไว้กว้าง 8 เมตรนะครับ เราก็จะถมทั้งถนนทั้งแปลงที่ดินของเรานะครับ เพราะว่าถนนตรงนี้ก็จะแต่ก่อนจะเป็นร่องน้ำนะครับ ถมทั้งร่องน้ำทั้งแปลงของเรานะครับ ก็ดูกว้างขึ้นนะครับนี่แปลงของเรามี 3 แปลงนะครับ แปลงละ 133 ตารางวานะครับ หน้ากว้างก็ 14.5 เมตร ก็ลึกเข้าไปก็ 37 เมตรนะครับ นี่บรรยากาศ ก็ดูกว้างขึ้นนะครับ นี้เราก็จะมีต้นสะเดาต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่งนะครับ อยู่หน้าแปลงที่2นะครับ ตอนแรกป้าก็บอกให้ตัดนะครับ แต่คุณลุงก็บอกเก็บไว้นะครับ เป็นร่มเงานะครับ ก็ถ้าตัดไปก็คงไม่มีที่นั่งนะครับ ตรงนี้ก็ใช้นั่งพักหลบแดดอย่างดีเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มา ปรับที่อีก วันหนึ่งนะครับ แปลงตรงนี้เป็นแปลงจังหวัดปทุมธานีนะครับอำเภอหนองเสือ คลอง8นะครับ อันนี้จุดเด่นๆก็คือแถวนี้ เป็นบ้านสวนนะครับ เหมาะสำหรับ ทำบ้านสวนเลยนะครับนี่ด้านหลังแปลงนะครับ ตัวนี้เขาก็เป็นร่องสวนนะครับ แล้วก็ จะปลูกต้นไม้นะครับ อันนี้เขตเราก็จะอยู่แนว คันดินตรงนี้นะครับ ซึ่งมีอยู่สามแปลงนะครับ แปลงละ133ตารางวา ก็ได้ขายไปน้องเขาซื้อไปแล้วนะครับ2แปลง ก็เหลือแปลงตรงกลางนะครับ ตรงนี้เราก็จะเอารถ ถมดินนะครับ และรถแมคโครมาถมดินแล้วก็ปรับพื้นที่นะครับ ปรับพื้นที่ทำแลนด์สเคปให้สวยงามนะครับมาทุกครั้งนี่ลมเย็นตลอดนะครับ ลมพัดแรงดีครับ บรรยากาศใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เพราะว่ามัน โปร่งโล่งสบาย ไม่มีอะไรไม่มีตึกมาบังทิศทางลม แล้วก็ฝั่งตรงข้ามมันก็จะเป็นร่องสวนเป็นร่องน้ำขนาดใหญ่นะครับ ตรงนั้นฝั่งตรงข้ามถนนนะครับ ส่วนของเราก็จะมีเป็นร่องน้ำแล้วก็เป็นที่นานะครับ อากาศบริสุทธิ์เลยนะครับ ตรงนี้